ยังอยู่กันที่เรื่องราวของเด็กนะครับแต่ว่าเป็นเด็ก2คนในจังหวัดยะลาที่ถูกแม่พาตัวออกจากบ้านไปแล้วไปปรากฏคลิปภาพลักษณะที่เด็กคนหนึ่งครับกำลังถูกกรอกด้วยอะไรบางอย่างนะครับถ้าไปดูขวดเนี่ยมันคล้ายๆกับน้ำยาล้างห้องน้ำและที่สำคัญนะครับยังมีการเรียกค่าไถ่ด้วยแต่ว่าล่าสุดครับทางด้านตำรวจนั้นพบตัวเด็กทั้ง2คนแล้วนะครับแล้วก็มีการเชิญตัวแม่รวมถึงผู้ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องรวม8คนเข้าไปสืบสวนสอบสวนต่อด้วยครับ คือเราให้ดูไม่ได้จริงๆภาพนี้ฮะเป็นภาพที่สะเทือนใจมากนะครับเป็นคลิปหนึ่งที่ทางด้านพ่อของเด็กเนี่ยน่าจะได้เห็นครับแล้วก็มาแจ้งความโดยพ่อของเด็กวัย5ขวบและ12ขวบชาวจังหวัดยะลาครับมีการโพสต์ Facebook ขอความช่วยเหลือติดตามลูกทั้ง2คนหลังภรรยาเป็นผู้เป็นแม่ของเด็กเนี่ยพาตัวเด็กหายไป และก็มีคลิปวิดีโอเนี่ยครับจะเห็นว่าลูกชายและลูกสาวโดยลูกชายเนี่ยถูกนะครับใช้ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากครับส่วนลูกสาวเนี่ยถูกทุบตีครับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุก่อนที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ ล่าสุดครับตำรวจนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นภายในขนำบริเวณสวนผลไม้และเล้าไก่อยู่ที่ท้ายหมู่บ้านสะนอตำบลสะนออำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีแล้วก็ไปพบเด็กหญิงวัย12ปีและเด็กชายวัย5ปีครับโดยเด็กๆครับมีอาการตกใจกลัวไม่ค่อยตอบอะไรแล้วก็มีอาการอิดโรยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเด็กๆไปตรวจเช็คสภาพร่างกายที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลรามันก่อนที่คุณพ่อของเด็กจะนำตัวเด็กกลับไปดูแลนะครับ คือก่อนหน้านี้ครับตำรวจเขาได้มีการประสานทางโทรศัพท์กับแม่ของเด็กจนพบตัวและจากการสอบสวนนานกว่า5ชั่วโมงครับตำรวจก็ทราบพื้นที่จากคลิปที่โพสต์ในโซเชียลโดยเป็นบ้านหลังหนึ่งในอำเภอรามันครับ โดยเจ้าของบ้านนี่เขาก็เห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 27 มิถุนายนหลังจากที่ถ่ายคลิปดังกล่าวแล้วแม่ของเด็กก็ได้มีการส่งคลิปให้กับลูกสาวคนโตซึ่งอยู่ที่จังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะส่งต่อไปให้พ่อของเด็กเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงินประมาณ 400,000 บาทครับ ด้านพันตำรวจเอกทัศน์พิชัยจานวรานนท์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาบอกว่า หลังจากมีการพบตัวเด็กทั้งสองคนแล้วครับได้มีการอายัดตัวกลุ่มแม่แล้วก็เด็กของเด็กเนี่ยนะครับ ก็มีผู้ที่คาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้รวม8คนเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนข้อมูลอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการตั้งข้อกล่าวหาต่อไป ขณะที่พันตำรวจเอกทวีศักดิ์ทองสองศรีครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าทางแม่ของเด็กก็มีปัญหาเรื่องเงินครับติดหนี้มากและก็เคยเกิดกรณีถ่ายคลิปมาข่มขู่ฝ่ายสามีซึ่งตอนนี้ก็เป็นอดีตสามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำมาแล้วหลายครั้งด้วยกันครับ